สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูอาวุธสุดเด็ดของศึกอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานกันนะครับคุณผู้ชมครับการปะทะกันระหว่างสองชาตินี้นะครับไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงได้ง่ายๆเลยนะครับโดยทางหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการคาดการณ์และเป็นกังวลกันว่าจะนำไปสู่สงครามที่เต็มรูปแบบนะครับซึ่งจริงๆแล้วณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าทั้งสองชาติก็ได้ใช้ทั้งรถถังเครื่องบินแล้วก็อาวุธไฮเทคต่างๆนะครับอย่างเช่นโดรนพิฆาตแล้วก็ ทางอาร์เมเนียเนี่ยก็มีการใช้จรวดพิสัยไกลอย่าง Iskander-E ด้วยนะครับซึ่งทั้งสองชาติเนี่ยรบกันนัวเลยตอนนี้แล้วก็มียอดผู้สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับตามแหล่งข่าวเนี่ยบอกออกมาว่าประมาณ 500 ถึง 600 นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวเลขช่วงที่บรับกันระหว่างสงครามนะครับซึ่งจริงๆแอดมินคิดว่าน่าจะเป็นหลักพันนะอาจจะเป็น 2-3 พันเลยทีเดียวนะครับสำหรับทหารที่เสียชีวิตณขณะนี้นะครับสำหรับ ความคืบหน้าของการรุกเนี่ยก็ตอนนี้อาเซอร์ไบจานก็ถือว่ากำลังได้เปรียบนะครับเนื่องจากอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยล้วนมีความทันสมัยมากกว่าถือว่ามีความทันสมัยมากกว่าถึง1เท่าตัวเลยทีเดียวครับส่วนอาร์เมเนียเนี่ยแม้ว่าหลังจะพิงฝาแล้วก็ตามแต่ว่าพวกเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะสู้จนตัวตายนะครับสู้แบบหลังชนฝาซึ่งเราจะเห็นได้จากในขณะนี้นะครับอาร์เมเนียก็ได้มีการเกณฑ์ทหารทั้งเด็กแล้วก็ไปจนถึงผู้หญิงแล้วก็คนแก่เลยทีเดียวครับในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทหารรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูกเนี่ยยืนเคียงบ่าเคียงไหล่รบกันเลยครับซึ่งณจุดนี้ต้องขอยอมรับในความเด็ดเดี่ยวของอาร์เมเนียด้วยเช่นกันครับวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านไปดูถึงอาวุธต่างๆที่เขาได้นำเอามาใช้ในสนามรบแห่งนี้นะครับซึ่งอาวุธเด่นๆเนี่ยก็จะมีโดรนของทางฝั่งอาเซอร์ไบจานนะครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีซึ่งทางฝั่งอาร์เมเนียนะครับเขาก็จะตอบโต้ด้วยการยิงจรวดระยะไกลเข้ามานะครับซึ่งก็คือ Iskander-E เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าอาวุธ2ชนิดนี้นะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเราก็จะมาเริ่มต้นที่ระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบอัตราจร Iskander-E ของอาร์เมเนียกันก่อนนะครับโดยระบบขีปนาวุธชนิดนี้ทางอาร์เมเนียก็ยังไม่ได้นำออกมาใช้นะครับแต่ก็ขู่แล้วขู่อาเซอร์ไบจานนะครับว่าจะนำออกมาใช้เพราะว่าอาเซอร์ไบจานเนี่ยใช้อาวุธที่รุนแรงต่ออาร์เมเนียก่อนนะครับโดยใช้ทั้งจรวดที่มีระยะยิงไกลใช้โดรนแล้วก็ ทางตุรกีเนี่ยยังเอา F-16 นะครับมาช่วยอาเซอร์ไบจานสอยซู 25 ของอาร์เมเนียตกด้วยคือตอนนี้อาร์เมเนียเขาก็ได้ประกาศนะครับว่าจะใช้จรวดแบบ Iskander-M ซึ่งเป็นจรวดที่มีอานุภาพการยิงที่รุนแรงแล้วก็มีระยะการยิงที่ไกลมากนะครับคือยิงได้ถึงระยะ 280 กิโลเมตรเลยทีเดียวโดยเจ้า Iskander-E นะครับทางอาร์เมเนียก็ได้ซื้อมาจากรัสเซียนั่นเองครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของ Iskander-E มีดังนี้ครับ ขีปนาวุธ Iskander-E มีระยะยิง 280 กิโลเมตร เป็นรุ่นส่งออกของขีปนาวุธ Iskander-M ที่รัสเซียใช้เองครับ รถฐานยิง 1 คันมีขีปนาวุธ 2 ลูก มีชนิดหัวรบให้เลือกหลากหลายในการใช้งาน โดยน้ำหนักหัวรบนะครับท่านผู้ชมก็จะมีตั้งแต่ 480 ถึง 700 กิโลกรัมครับโดยพวกมันสามารถติดตั้งหัวรบได้ดังนี้นะครับ 1 หัวรบนิวเคลียร์ 2 หัวรบระเบิดแบบลูกปรายหรือพวก cluster bomb ครับ 3 หัวรบระเบิดแบบเสริมแรงระเบิดจากเพลิง หัวรบระเบิดแรงสูงแบบแยกส่วน หัวรบระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์ และระเบิดแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ก็สามารถติดตั้งได้ครับสำหรับระยะทำการนั้นจะอยู่ที่ใกล้สุด 50 กิโลเมตร ส่วนไกลสุดจะยิงได้ไกลถึง 280 กิโลเมตรครับ สำหรับค่าความคลาดเคลื่อนที่ลูกจรวดจะไปตกนะครับ ก็อยู่ที่ 5-7 เมตร ถือว่ามีความแม่นยำมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ Iskander-E นั้นมีความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ โดยพวกเขามีการเตรียมการยิงเนี่ยที่น้อยมาก ใช้เวลาเพียง 4 นาทีเท่านั้น เมื่อยิงออกไปแล้วนะครับพลขับก็จะพารถเจ้าฐานยิงเนี่ยเผ่นออกจากที่ตั้งยิงทันทีนะครับ โดยรถคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกมันสามารถเคลื่อนย้ายที่ตั้งยิงได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้ยากต่อการติดตามค้นหาจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมขีปนาวุธแบบ Iskander-E พวกมันยังถูกออกแบบมาให้สำหรับเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกโดยเฉพาะนะครับ คือเขาจะสามารถยิงอ้อมยิงเลี้ยวได้อะไรแบบนี้นะครับสำหรับแอดมินก็คิดว่า Iskander-E เนี่ยจัดเป็นของแรงจากทางฝั่งอาร์เมเนียที่พอจะเอาไว้ถ่วงดุลอำนาจกับอาเซอร์ไบจานได้อยู่พอสมควรครับ ครับทีนี้เรามาดูโดรนของทางฝั่งอาเซอร์ไบจานกันบ้างนะครับ ในการศึกครั้งนี้อาเซอร์ไบจานได้นำโดรนแบบ Bayraktar TB2 เข้าร่วมรบด้วยครับ และโดรนรุ่นนี้ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกมันสามารถเปลี่ยนทิศทางการรบไปได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากสามารถทำลายเป้าหมายที่เป็นรถถัง บังเกอร์ และกำลังพลได้มากพอสมควร โดยก่อนหน้านี้อาเซอร์ไบจานได้สั่งโดรน Bayraktar TB2 ที่ผลิตโดยตุรกีนะครับเข้ามาใช้งานเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คือซื้อมาก็ได้ใช้งานเลย ซึ่ง timing เวลาต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่า อาเซอร์ไบจานเนี่ยได้เตรียมการไว้ล่วงหน้านานแล้วนะครับ อันนี้แอดมินอาจจะคิดเองก็ได้ แต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์ต่างๆ แล้ว คืออาเซอร์ไบจานเนี่ยถือว่าเตรียมตัวมาดีมากๆเลยครับ สำหรับโดรนรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ราวๆ 0.65 ตัน กางปีกเนี่ยอยู่ที่ 12 เมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 219 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินที่ความสูง 27,000 ฟุต มีรัศมีการบิน 300 กิโลเมตรจากฐานบิน โดยสามารถบรรทุกอาวุธได้น้ำหนักราวๆ 55 กิโลกรัม สามารถติดตั้งระเบิดแบบ MAM ของ Roketsan ประเทศตุรกีได้ โดยระเบิดชนิดนี้มีน้ำหนักเพียง 22 กิโลกรัม นำวิถีด้วยเลเซอร์ ระยะยิง 8 กิโลเมตร ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งกับ UAV โดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีแบบ UMTAS ของ Roketsan ที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าด้วย โดย UMTAS นั้นออกแบบมาสำหรับทำลายยานเกราะ และเป็นจรวดในระดับเดียวกับ AGM-114 Hellfire ของสหรัฐอเมริกาครับ ครับสำหรับโดรนนั้นถ้าจะใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือต้องสามารถครองอากาศได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้โดรนในพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นเนี่ยโดรนก็จะใช้งาน เรียกได้ว่าอาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนสอยก่อนที่จะบินไปถึงนะครับ แต่ว่าโดรนเนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบนะครับ ก็คือ ถ้าใช้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะก็คือศัตรูเนี่ยอ่อนแอไม่มีอาวุธที่จะป้องกันตนเองได้นะครับ โดรนจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ คือจะไล่ยิงได้ตามใจชอบเลย แต่ถ้าเกิดว่าโดรนเนี่ยไปเจอกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดี มีการซุ่มซ่อนวางณตำแหน่งจุดอาวุธต่างๆ ซ่อนพรางไว้อย่างดีเนี่ย ตัวโดรนเองก็อาจจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากในวันนี้ จริงๆแล้วแอดมินไม่ได้มีเจตนาที่จะเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่เป็นการนำเอาอาวุธต่างๆ ที่โดดเด่นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งผลพวงของสงครามครั้งนี้นะครับ มันได้ขยายตัวออกไป คือมันไม่ใช่สงครามแค่จำกัดพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างก็ยิงอาวุธใส่พลเรือนนะครับ ผู้บริสุทธิ์ ตรงเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะครับ เลวร้ายเหมือนกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เลวร้ายเหมือนภัยโควิดณตอนนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับสงครามครั้งเนี้ยมันกำลังจะบ่งบอกอะไรกับเราหรือเปล่า เราจะนิ่งเฉยกับมันได้จริงๆไหมนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยทำลายกันนะครับ ตอนนี้เกิดมาเพื่อทำลายกันเลย มีอะไรขัดแย้งกันก็ยิงกัน มันเป็นบทเรียนสำหรับมนุษย์นะครับคือ เรื่องการฆ่ากันยิงกันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็ดำเนินต่อไปตามวิถีทางของมันคือคนก็ยังเป็นคนอยู่ เนี่ยแหละครับคือการเตรียมความพร้อม ของทางทหารของแต่ละประเทศนะครับซึ่งแอดมินก็คิดว่ามันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเจอการลุกลานโดยใช้กำลังก็ได้ เพราะว่าสัญชาตญาณดิบของคนเนี่ยมันฝังอยู่ในตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรเนี่ยแอดมินก็ขอฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็แอดมินก็ขอฝากช่องน้อยๆของแอดมินนะครับให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ